คำอธิษฐานสั้นๆก่อนนอน ที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น ก่อนจะนอน ท่านบอกให้ตั้งจิตอธิษฐานสั้นๆเรื่องราวที่ท่านผู้ฟัง จะได้ฟังต่อนี้ไป เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เขาบอกว่าการงานใดที่เราปฏิบัติ ที่เราประพฤติ ปฏิบัติแล้ว ว่าจิตเราจะต้องน้อมลงไป หรือน้อมลงไปในค่ำคืนราตรีหนึ่ง ให้เราตั้งจิตอธิษฐาน บุญกุศลเหล่าใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้ว ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ทุกบุญทุกกุศล ทุกชาติ ทุกภพ ทุกภูมิที่ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้ว จนถึงขณะนี้ เราตั้งจิตอธิษฐานไปว่า บุญกุศลอันใดที่เราทำ ที่ข้าพเจ้าทำที่ข้าพเจ้าเข้าถึงแล้ว ในพระรัตนตรัย ขอบุญกุศล จงเป็นแสงสว่างนำทางให้ทุกดวงจิตวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรผู้มีบุญกรรม วาสนากับข้าพเจ้า บิดามารดา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงในดวงจิต วิญญาณทั้งหลาย ที่เพิ่งจะได้รับผลบุญ กุศล มีกุศลบุญวาสนากับข้าพเจ้ามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องในฐานะใดก็ตาม จงมาอนุโมทนามีส่วนได้บุญกุศลกับข้าพเจ้า เราก็ตั้งจิตอธิษฐานไป หากกรรมอันใดที่ข้าพเจ้า ได้เคยทำล่วงเกินด้วยกายด้วยวาจาหรือด้วยใจก็ตามกับบุคคลใด ดวงจิตใดที่มีบุญกรรม มีความอาฆาตพยาบาททั้งปวง ก็ขออโหสิกรรม ขอขมากรรม ซึ่งกรรมอันใด อย่าได้มีเวร มีพยาบาทอาฆาตซึ่งกันและกันอีกต่อไปเลย ข้าพเจ้าขอตัดวิญญาณกรรมเหล่านี้ด้วยอำนาจของบุญกุศลแห่งพระรัตนตรัย ที่ข้าพเจ้า ระลึกถึงแล้ว เราก็ตั้งจิตอธิษฐานไปไม่ปรารถนาจะเบียดเบียนอาฆาตพยาบาทผู้ใดอีกและน้อมจิตลงไปเข้าสู่ความว่างของจิตของร่างกายของสังขารทั้งหลายนี้ เราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น หากจิตนี้จะดับสลายลงไป ในธาตุขันธ์ เราปรารถนาเพียงอย่างเดียวคือพระนิพพานเป็นที่หมาย เราก็ระลึกถึงความว่างก็ดี นิพพานปัจจุบันอยู่โหติก็ดีหรือระลึกถึงอยู่ที่ลมหายใจ จับความรู้สึกที่ตัว ของเราให้ดี จิตมันว่างแล้ว นั่นแหละเขาเรียกว่าความว่างเหล่านั้นแหละคือพระนิพพาน คือจิตไม่มีอารมณ์ใดๆ ที่จะไปปรุงแต่งให้เกิดความพอดีเกิดความสะดุ้งผวังเกิดความยึดมั่นถือมั่น ในความพอใจเราใดก็ตาม นี่เขาเรียกว่าจิตเข้าถึงความปล่อยวางของธาตุขันธ์นั่นเอง แต่เราต้องอธิษฐานบุญลงไปด้วย เมื่ออธิษฐานบุญแล้ว ก็อธิษฐานตัดกรรม เมื่อตัดกรรมแล้ว ก็ไม่มีอันใดที่จะต้องเกี่ยวข้องกันอีก ความห่วงใยลูก สามี ภรรยา ทรัพย์สินอะไรก็ตาม เราจะไปโกรธ ไปเกลียด ใครจะโกรธ ใครจะเกลียดเราเหล่านี้ เราไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องไปเป็นทุกข์ เพราะเราไม่ปรารถนาจะโกรธ เกลียด เพราะเราไม่ปรารถนาสิ่งเหล่านี้ เพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ เราปรารถนาสิ่งเดียวคือ การพ้นทุกข์ คือพระนิพพาน ก็เราจะพระนิพพาน ความว่างความสงบของจิตใจนั้น จับรู้อยู่ที่กายในลมหายใจที่สงบอย่างนั้น จนจิตเรานั้นดับลงไป เมื่อเราจะหลับนอน อย่างนี้ถ้าทำได้อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่หลงเกิด ไม่หลงแก่ ไม่หลงเจ็บ และไม่หลงตาย หลงอยู่ในวัฏสงสาร ไม่ใช่ว่าจะพิจารณาในกรรมฐานทั้งสี่อย่างเดียว ก่อนนอนนี้สำคัญนัก เชื่อว่าได้ตายลงไปแล้วนั่นเอง เราไม่รู้ว่าวิบากกรรมใดๆนี้ มันจะมาตัดรอนเราได้ขนาดใด เมื่อเราหายใจเข้า พอตื่นมา มันไม่หายใจออก มันเป็นอย่างนี้ วิญญาณก็เข้าไม่ได้ เพราะไม่มีธาตุทั้งสี่ให้มาประชุมกัน จิตวิญญาณแห่งขันธ์ก็ไม่สามารถสถิตอยู่ในได้เช่นเดียวกัน แสดงว่าขณะใดเราอธิษฐานบุญเพื่อรักษากายสังขารเรา จะมีเทพยดาคอยดูแลรักษาสังขาร และขณะใดที่เราจะเริ่มกรรมฐาน จะเริ่มจิตภาวนา ศีล สมาธิ ปัญญา จะมีเทพยดา มีเท้าจตุโลกบาล เขาคอยดูแลรักษาสังขารของเราอยู่อย่างนี้ แล้วเมื่อใดที่เรามีจิตปรารถนาในสิ่งใด คือจิตที่เรามีความปรารถนาในจิตสุดท้ายเราก็จะพาไปตามความปรารถนานั้น กายตั้งความปรารถนากับการมีความอยากนั้นแตกต่างกัน เพราะเราตั้งความปรารถนา แต่มีแต่ความอยากของกิเลส มีแต่ความโลภ ความโกรธ ความหลง มีความทะเยอทะยาน ความกำหนด คือความอยากได้อยากดี เพราะว่าความโลภโดยแท้ แต่ความปรารถนาที่เราปรารถนานั้น คือเราเอาสิ่งไปแลก ซึ่งเอาบุญกุศล การอธิษฐานบารมี การทำบุญกุศลบารมี ให้เกิดเป็นภาวนาเป็นนิสัย มันต้องทำให้เกิดขึ้นจึงเรียกว่าบารมี ให้เข้าถึงในประวัติ ใครจะปรารถนาให้เป็นอย่างไร อย่างนั้น อย่างนี้ขึ้น ปรารถนาทั้งนั้น บางสิ่งที่เราปรารถนากำลังบุญกุศลมันมากพอหรือเปล่า ก็ต้องดูอีก ถ้ามันมากพอเราก็เข้าถึงได้ เมื่อยังไม่มากพอเราต้องสะสม เมื่อเราปรารถนาพระนิพพาน ต้องการจะพ้นทุกข์ เราก็ต้องสะสมวิธีการเจริญในการเดินทางมรรคผล สมาธิปัญญาให้มาก เพื่อเพียรละอารมณ์ให้มาก นั่นขณะก่อนที่เราจะหลับตานอน เราต้องล้างอกุศลและจิตเสีย เพราะถ้าเราไม่ล้าง และพอเราตื่นขึ้นมา มันก็ตื่นมาจากอกุศลอีก เกิดมาจากร่างเงาของสัตว์นรก เปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน อยู่อย่างนี้ แต่เมื่อเราล้างอกุศลลงไป จิตเรามีความผ่องใส เกิดขึ้นมาใหม่ ก็เป็นมนุษย์ที่มีสี มีสันอย่างนี้ เพราะเกิดขึ้นมาใหม่ อะไรที่มันไม่ดีก็ถูกล้างออกไป นี่มันเป็นอย่างนี้ อย่าคิดว่าในขณะที่เราหลับลงไป เราจะสร้างกุศลไม่ได้ บางคนด้วยความฉลาด ด้วยปัญญา อุโบสถศีลลงไปในขณะที่ยามหลับ มันมีอานิสงส์สูงมาก เพราะอะไร เพราะในขณะที่เราหลับนอน เราไม่เอาไปทำความชั่ว ใช่หรือเปล่า หรือว่าจะเราไม่ไปติเตียน นินทา ใจเราจะไม่คิดชั่วขณะที่หลับ ก็คงยาก เว้นแต่เสียว่ามันไปติดแต่จิต สงสัยหรือสัญญา แห่งกรรมที่มันจะไปมีนิมิตมาบ้าง หรืออย่างไรก็ตาม นี่ก็เป็นเหตุสุดวิสัยของมัน แต่เมื่อเราทำจิตของเราให้มีความผ่องใส มีความเมตตา อธิษฐานบุญกุศลให้จิตเราเข้าถึงกุศล เข้าถึงความสงบ ด้วยศีล สมาธิลงไปเป็นมรรคแล้ว อย่างนี้เขาเรียกว่าจิตเรามีสติ หลับไปพร้อมกับบุญกุศล ดังนั้นขอให้ลองพิจารณา ไม่ใช่ว่าเราอยู่ๆจะมาพิจารณา มันต้องทำอยู่เป็นประจำ และทำให้มันต่อเนื่อง